สบายดีจ้าสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง นี่ล่ะสบายดีปะลุงเด้อ
สบายดีป่าลุง
ตอนนี้เรากำลังไปบ้านโพนเนาะ ไปสามพ่อลูกนี่ละตะกี้ส่วนหมู่เมื่อคืนนี้เขาเจ้าว่าสิไปน้ำอยู่แต่อัน ตื่นมาแล้วไผก็ยากเวียกว่าซั่นก็เลยไปสามคน
เบาอัพ
บ่าวอ่ำแล้วบ่อยากเปิดโต ไป ว่าสิไปแต่เช้าพู้นละแต่สวยพี่น้อง เพราะว่าอีลอยเที่ยวตั้งแต่เข้าห้องน้ำนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิ ได้จอดกลางทางหรือบ่ สามเทื่อแล้วพอแต่ตื่นนอนมานี่ แต่กี้ว่าสิบ่ไปสิฟังอาการอีลอยก่อนว่าได้พัด กระเทินได้เว้าแล้วก็กระเทินได้แต่งตัวแล้วล่ะ ก็เลยไปซะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอยู่วัดพี่น้องจะว่าคนหลายบ่จ๊ะ
แม่
มาฮอดแล้วพี่น้อง มาพี่น้องเลย โอ้เข็มขัดไปไสวะ ป้าคนหลายหลาย เอาคันมาแบ่งลูก
แล้วแต่
เอาแบ่งนี้เนาะ
อืม เอ้ยข้อยมีเงินอันนี้ เกม <laughs>
อันนี้เป็นเทศกาลปีใหม่เนาะพี่น้องคนก็สิหลายแหน่เพราะว่าเขาเจ้ามาขอพรปีใหม่เด้ผู้ใดก็อ๋อมาบัดนี้เขาเจ้าเฮ็ดอนามัยเนาะ
คนหลายหลาย ไปไส
สิไปปล่อยปลาเนาะพี่น้องปล่อยปลาปล่อยเอียน
อืม คนหลายอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ
แดดแรงเนาะหลายเพราะว่ามันเป็นเทศกาลเด้ไผก็มาขอพรปีใหม่เขาเจ้ากำลังหลั่งมาเจ้ากำลังหลั่งมา
อ่า
เดี๋ยวให้บ่าวต้นเสี่ยงซีเบิ่งพี่น้อง ปีใหม่แล้วสิอั่นน่ะอยู่บ่สิโชคดีอยู่บ่ป๊าดโธ่
<laughs>
เราเศร้าแรงโพดออกจนเบิด
เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เก็บเก็บ
<laughs>
เอากันหกดีกว่า
หกไม่ดี
ฮะ
ไม่ดี
ทำไม
หกบ่ดี บ่ต้องเสี่ยงนะรู้แหละมันยังสิไปเลือกเอาตัวมันดีอยู่
<laughs> เอามันมีสองอันเลยเหรอ
มันได้เลยก็
ไป
มันก็บ่เป็นเสี่ยงเนาะได้ตัวบ่ดีแล้วยังไปเอาตัวดี
<laughs> เอามันก็เป็นดีเลยเหรอ
ปล่อยอันนี้เอาถือดูปล่อยเอียนเนาะลูกปล่อยเอียนเนาะปล่อยเอียนเนาะทงเท่าใดบ่เอียนไปแม่อันพาลูกไปเอาแนวอันนะแนวเกลือปลา
ตัวนั้นมันสี่
มันลูกมันให้พ่อถือลูก เอาอาหารเกลือปลา เงินจะถือไว้ดู
อืม
ไปยัง เร็วเร็วฮะ
แม่ชอบทุ่งมีกระป๋อย
ฮะ
ชอบทุ่ง
สองถุง ปล่อยปลาพี่น้อง ปล่อยลงในนี่มันก็คือเก่าเลยเนาะ ปลาใหญ่บ่เข้าแต่ปลาน้อยมันก็สิรอดออกก็ถูกกินคือเก่าอ่ะลงไปนำลูกมาค่อยลงบ่
อืม
เป็นอย่างคุณมัน
อุ้ย
หนวดมันขึ้นมาแล้ว
เป็นตาย้านแท้ <laughs> เจ้ามาอยู่ว่าสิมันบังห่มก็ถ่ายรูปไว้หน่อยเด้อ
เออ
อีหยังซะทางนั้นน่ะบ่เคยไปจักเทื่อ
ถ้าต่อเรื่องสองอัน
โอเค
เอ้ามันขึ้นมาแล้วเอ้า
ว้าวยังบ่ทันเอาให้ซ้ำ
ว้าว มาสิถอยใกล้ๆ
ว้าวอู้ยปลาปลาค่อ
เอ้าทำไมมันไม่กินล่ะ
มันกลัวไง
เอ้ามันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ปลาพวกเนี้ยพูดอย่าคือห้อยพญานาคนี่
โอ้
เอาไปดูจิ้มไปดู
โห
ได้ได้นะ
ว่าอย่าคืออัน
ใช่แล้วมันคือบ่ขึ้นมาวะนี่ปากมันเอ้าโอ้ปากมันขึ้นมา
มีเห็นแต่ปลาดุกเนาะแต่เก่าสิมีปลาน้อยนำสงสัยเบิดแล้วปลาน้อย
เอ้าปากมันมันนี่นะเฮ้ยเอาลงลายเลยลูก
ปล่อยเขา
เอาลงลายด้วยฮะ
ปลา ให้แม่แกะให้เอาแล้วแม่จะเอาเขาไปไหนนำ
มีเซบอยู่ในกัน
มีแต่ปลาน้อยเด้อมาลงนั่งเนาะ
เพราะมันก็มันใส
ใช่
นั่นนะ
อุ้ย
มันจะมากินเอียนนี่ไม่ซื่นมาจาก
อย่านะ ปลาข้อเดี๋ยวบ่เข้ามานะปลาข้อ
อือ
ป้าพุ่นนะ
เฮ้
เบิ่งแหน่ ปล่อยขนาดปล่อยเขาในมันต่ำมาเลย เบิดแล้ว
คนก็มาเรื่อยๆเนาะ
อืมปีใหม่เด้
พู้ข้างหลังก็หลายๆหนึ่ง
แต่ว่าเรามาสวยเด้นี่ผู้มาผู้เมือนำพี่น้อง เดี๋ยวเราย่างอันเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง หาเบิ่งของกินก่อนเนาะไปย่างลูกพี่พี่มาพี่ลูก ไปนำพ่อต้น อ๋อทางนี้มีแต่ปลาน้อยเลย ปลาใหญ่บ่มา ไปย่างก่อนนำพ่อต้นเร็วๆไปจักซื้อหยังอยู่ เอาบ่เคฟลูก มาเบิ่งทั่วดิน เคฟเอาบ่น้ำตาลก้อน ซื้อมาฝากผู้เฒ่า
เก็บเก็บเก็บได้ดีลูกเอาจะได้ เลือกได้เลยคือตัวการ์ตูน
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะอาศัยได้ดีลูกเลือกกันหนีเลือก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 
มังกร <laughs> เอาตัวใดลูก
อันร้อยหนึ่งเออเอาบ่เราเงินไทยเรา
เท่าใดแม่
เอามา
เก้าพันกีบลูก
เราเอาใส่บ่เป็น
เอามาโลด นี่แหละ
ให้แล้วสามพันฮะ
เอามาโลดมาเลย
ฮะ ฮะ สาหร่ายใส่ลูก
สลายนี่ได้ลูกสลาย
อ๋อ
เอาจักอัน
สลายพันกีบสลาย
เอาจักอัน
ได้อันลูก เอาวะเลือกได้ลูกเอาเลย
พอดีเป็นตัวใดเบิ่งดูเบิ่ง
เอาถุง
สามนะอีลอยเอาสามเลยนะสิบห้าเลย
เอาลูกใส่ถุงยัง อืม อืมใจ
เออ
สาลีอ๋อ
จักไปสิได้ออกไป
สาลีทงเท่าใดแม่ใหญ่
มักกะลีสองละสามพัน
ซาวผู้สามหมากซาวผู้
สามหมากซาวล่ะซื้อพักห้าพันได้อยู่สวนผู้นี้น่ะงามงามว่ะเออมันแสบเลยเอาเมื่อ
นี่มันเด้ตัวนี้เลยเสะ
เอาเมื่อ
จีก็ได้
จี้เนาะ
งามงามเขาฮักเศร้านี่
ก็คือโบ ต้มแน่
เออเอาอันเดียวแล้ว อันนั้นแล้วต้มมันอะไรก็แม่นเออจะว่าข้าวเหนียวบ่จ้าข้าวต้ม
อันนั้นเลย
ตัวพักใหญ่เด้ออันนั้นเด้อ
ตัวนี้แหละมัน
มันมีสองอย่างบ่แม่นี่
เออเออ เออมันมีสองอย่างนะครับข้าวเหนียวเนี่ยกับน้ำผึ้ง
เอาได
นี่
เออเออ
เราสิบ่ถือข้าวเหนียวบ่ซะ
เออไม่ใช่ถืออยู่แล้วข้าวเหนียวค่ะเมื่อกี้แล้วก็ยังว่าอันอ้าว
<laughs> เราอยากได้แต่น้ำผึ้ง
เขาได้กินข้าวเหนียวอืมอืมนี่น้ำผึ้งเบิดหนึ่งที่นี่ครับพวกนี้น่ะเขาแก่นั่นทำงามงาม
อันอะไร เอาหนึ่งเอาอันนี้ อันนี้อันอันเท่าไหร่ อันละห้าพัน เอาหนึ่งเอาหนึ่ง เอาหนึ่ง
อืม
อันนี้ไล่เท่าใดแม่
เงินไทยบ่ครับ หกสิบพัน
มีแต่น้ำผึ้ง
เขาว่ากะ
ห่อหน้าบักใส่
เบิดเลย
เออเออน้ำผึ้งเบิดล่ะ อ้าวไปนี่
อืม ขาย อันหัวเดียวนี่
ปะ มาสิซื้อน้ำ
โลโลสิบห้าพัน
ฮะ โอ้ยเราเป็นเจ็บปวด ใจ
อืม
อัน <laughs> สบายใจแล้วพี่น้องบัดนี้ ก็สิอยากมาก็เนาะก็คือบ่สบายใจหลายมื้อแล้ว มันบ่แม่นบ่ได้มีเรื่องหยังดอกพี่น้องแต่มันเป็นอารมณ์แบบ อารมณ์แบบในใจเรานี่นะ ก็คือ ซาซึ่งเคยเป็นเนาะมันเป็นแบบอารมณ์แบบที่บอกบ่ถูกแบบอยู่ดีมันก็แบบอ๋อหยุดก่อนหยุดก่อนมันสิแก้บ้าง มันเป็นอารมณ์ที่แบบอัน บ่สบายใจนะมันก็เครียดแบบ บางทีนะเครียดจนไห้นะพี่น้องแต่บ่รู้ว่าเครียดเรื่องหยัง ปีกายนี่เนาะเป็นแรงแบบนอนแบบ บ่อยากไปหาหมู่เลยแบบบ่สู้หน้าไผก็มีแต่ เครียด อั่น เป็นมาแล้วก็ไห้ ก็บ่รู้ว่าสาเหตุก็เกิดจากหยังนะ คิดว่าตอนนี้มันกำลังสิเป็นอีกมันกำลังเริ่มเครียด ก็เลยมาวัดแบบให้มันสบายใจขึ้นหั้นนะ อันใดที่มันบ่ดีก็ให้มันเบิดไปนำปีเก่าเนาะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญสุขภาพแข็งแรงก็พอแล้วพี่น้อง โอเคจ้ะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า ถ้าเบิ่งอัน
สบายดีป่ะลุง
อืม เดี๋ยวลุ้นกันมื้อแลงเราสิได้ไปไส <laughs> ยังบ่ได้มีว่าไผว่าแนวใดอยู่แชตก็เงียบ อย่ายับไปไกลแล้วมันสิบ่ได้ยินเสียง แชตก็ยังเงียบอยู่ ยังบ่ทันมีไผว่าแนวใด ถ้าบ่ได้ไปทางใดก็สินั่งปิ้งข้าวโพดกินอยู่หน้าบ้านเนาะ ซื้อข้าวโพดมาสามผักซาวพัน ประมาณสามสิบบาท แต่ก็อยากเพราะว่าแถวบ้านมันหาซื้อยากเดะ
อืม
แต่ทางอยู่บ้านนาห้วยปางน่ะสามผักซาวบาท
เดี๋ยวนี้คือแพงซั้นเนาะ
มันก็นี่มันอยู่ในวัดในวา โอเคจ้ะทุกคนไปแล้วสบายดีจ้า